สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวเด้อค่ะ พี่น้องคือเก่าค่ะ มื้อละอย่างเนาะค่ะพี่น้อง จะพามาทำผัดวุ้นเส้นค่ะ เป็นเมนูที่ห่างหายไปนานเติบค่ะพี่น้องตอนก่อนๆเนี่ยสิเฮ็ดดูเฮ็ดบ่อยค่ะพี่น้องคิดหยังบ่ออกก็คิดฮอดวุ้นเส้นเลยค่ะนะคะส่วนผสมมื้อนี้ก็จะมีหมูสับค่ะพี่น้องไข่ไก่สองฟองค่ะ ต้นหอมค่ะ เห็ดหูหนูค่ะมะเขือเทศแล้วก็ หอมใหญ่ค่ะ กระเทียมแล้วก็เส้นวุ้นเส้นแช่น้ำไว้นะคะพี่น้องวุ้นเส้นนี่บ่มียี่ห้อตายโตเด้อค่ะพี่น้องบางคนก็ถามมาว่ายี่ห้อใดแซ่บยี่ห้อใดเป็นตากินเนาะค่ะสำหรับพวกเหย้าเฮ็ดกับข้าวนี่ค่ะสิบ่มีอิหยังตายโตสิเป็นอิหยังที่มีฉลากเหลืองหรือว่าอิหยัง ที่ลดราคาค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้บอกตรงๆค่ะบ่มีกักบ่มีอ้อมค้อมค่ะบอกง่ายอันใดลดราคาก็คือเอาอันนั้นค่ะ อันนี้เหย้าซื้อเองนะพี่น้องบ่บ่ได้เกี่ยวกับเจ้านายนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหย้าซื้อเองแล้วเพิ่นสิให้เฮาโอกาสเฮาซื้อเลยว่าเฮาจะได้อิหยังซื้อเอาหยิบเอาค่ะ แต่ว่าเฮาก็เกรงใจเพิ่นค่ะ คือจั่งข้าวคือกันค่ะ พี่น้องข้าวสารที่กินอยู่ทุกมื้อนี่ค่ะ เสิร์ฟยี่ห้อแต่ละเดือนจะบ่คือกัน อันใดลดราคาก็กินอันนั้นค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จะบ่บ่ตายโตกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องวุ้นเส้นคือกันค่ะ อันใดลดราคาก็เอาตัวนั้นค่ะ เอาละค่ะที่นี่เรามาลงมือผัดกันเลยก่อนอื่นใส่กระเทียมลงไป อุ้ยโทษด้วยค่ะพี่น้อง เสียงดังปงเปงปงเปงค่ะบ่มีเสียงดังเขาเกิดว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บค่ะพี่น้องเฮ็ดให้สิมีแฮงไงค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นี่ที่เอาลงก่อนเด้อค่ะพี่น้องผัดแล้วเรียบร้อยรวนแล้วเอาขึ้นพักไว้ค่ะผัดอย่างอื่นต่อนะคะอย่าสะผัดเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าที่เฮาสิปรุงอีหยังต่างๆแล้วไข่เฮาสิแหลกนะคะจะบ่เป็นตากิน พอรวนให้ไก่ไข่พอสุกแล้วเอาขึ้นพักไว้ค่ะ ส่วนน้ำมันก็แล้วแต่ชอบเด้อจ้ะ กับข้าวแต่ละมื้อนะคะพี่น้องถ้าเป็นยามมื้อแลงหรือว่ายามมื้อเช้าหรือยามใดก็ช่างค่ะอยู่นี่เพิ่นสิกินมื้อละสามอย่างค่ะ แต่เหย้าเลือกที่สิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อละอย่างเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดทั้งสามอย่างนั่นพี่น้อง มันก็สิเบิ่งยาวไปเป็นคลิปครึ่งชั่วโมงก็บ่บ่พอค่ะพี่น้องเนาะค่ะเราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่แบบว่า เออมันง่ายสามารถเฮ็ดกินนำได้ค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อบ่ให้หมูเป็นก้อน พี่น้องจะว่าเว้าไทยเว้าแกมลาวแกมอีสานนะคะพี่น้องก็ที่จริงนะเพื่อนๆแฟนเพจขอมาอยากให้เว้าไทยล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าย้านบ่จบคลิปค่ะตามด้วยเห็ดหูหนูค่ะ เพราะว่ามันเว้าบ่ถ่องค่ะพี่น้องเว้าเว้าบ่ครบนะ ถ้าเว้าอีสานเฮาก็ไคแน่ค่ะ ถ้าเว้ากับเจ้านายก็มีแต่ค่ะค่ะค่ะขาแค่นั้นล่ะค่ะบ่ได้เว้าอิหยังมากมายค่ะ ผัดหอมใหญ่กับเห็ดหูหนูให้เข้ากันแล้วก็ให้สุกค่ะ ส่วนหอมใหญ่เนาะค่ะพี่น้องบางคนเพื่อนๆบางคนจะบ่ชอบหอมใหญ่เละๆเปื่อยๆคือพวกเหย้ากินเนาะค่ะก็แนะนำว่าให้ใส่หลังสุดเด้อจ้าพี่น้องแต่อยู่นี่ให้ผู้เฒ่ากินก็เลยทุกอย่างนี่ต้องเละต้องเปื่อยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ บางเทื่อบางอย่างปรุงคือกันได้ค่ะปรุงคือเหย้าได้ใส่เครื่องผสมคือเหย้าได้แต่ว่าเอ่อความสุกหรือว่าความ สุกหรือความดิบอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องให้เราสามารถกะเอาได้ค่ะเนาะค่ะเพราะว่าเหย้านี่บ่ได้มาสอนแบบตายโตเอามาให้เบิ่งซื่อๆเวลาผัดนะคะ ถ้าผัดเราบ่เว้าเลยก็เพื่อนๆก็สิบ่รู้อีกว่าใส่อิหยังเนาะค่ะใส่วุ้นเส้นลงไป ถ้าผัดวุ้นเส้นแบบโบราณเลยนะคะพี่น้องจะใส่ไข่กับกะหล่ำปีแล้วก็แครอทนะคะใส่แค่นี้แล้วก็เอาอยู่ค่ะหอมใหญ่นิดนึงค่ะพี่น้องอันนี้ผัดแบบกึ่งสมัยใหม่ค่ะพี่น้องจะมีบักเขือเทศมีหอมใหญ่มีเห็ดหูหนูนะคะ แต่ว่าหากบอกถามว่าความชอบชอบแบบใดชอบแบบโบราณค่ะพี่น้องแบบมีกะหล่ำปีแล้วก็แครอทแล้วก็ใส่แต่น้ำปลากับชูรสแค่นั้นค่ะมักจังซั่นแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นกินแบบนี้ค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เอาละค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเติมน้ำอีกหน่อยนึงจ้า เอาละค่ะทีนี้จะปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ สูตรของย่านี่จะหวานๆเข้มๆนะคะพี่น้องใส่ซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย พริกไทยผู้ใดมักก็ใส่ค่ะพี่น้องแล้วก็ชูรสผู้ใดอยากเพิ่มความแซ่บก็ใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าอยู่นี่พอละค่ะใส่ผงปรุงรสโอเคละค่ะ นี่ค่ะผัดทุกอย่างให้สุกดีค่ะมะเขือเทศอยู่นี่ก็ต้องให้เละเลยด้วยจ้ะพี่น้อง หลังจากผัดผัดทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะใส่ไข่ลงไปจ้ะ ค่ะพยายามอย่าคนแห้งเลยค่ะพี่น้องไข่มันจะแตกนะคะ เราต้องการให้ไข่เป็นก้อนเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ชิมรสก่อนนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อยแล้วก็เติมเค็มอีกนิดค่ะ เพราะว่าวุ้นเส้นมันสะดูดนะคะพี่น้องสะดูดพวกนี้เข้าไปค่ะ เอาละค่ะที่นี่ แค่นี้นะคะปิดท้ายด้วย ใบหอมหรือต้นหอมถ้าเรามีค่ะหรือหรือว่าจะเป็นใบขึ้นฉ่ายก็ได้ด้วยค่ะพี่น้อง หอมคือกันค่ะแซ่บคือกันเอาละค่ะคนๆโคเล่สักหน่อยหนึ่งค่ะอ้าว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องผัดวุ้นเส้นง่ายๆบ้านๆจ้ามาค่ะเดี๋ยวยอดสุจัดใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเมนูง่ายๆค่ะผัดวุ้นเส้นค่ะพี่น้องเมนูผัดวุ้นเส้นนี่ถ้าบอกตามจริงเนี่ยค่ะเป็นเมนูมงคลนะคะพี่น้องสำหรับแบบว่าวันเกิดนะคะวันเกิดจังซี่ค่ะพี่น้องเพิ่นก็นิยมผัดวุ้นเส้นไปใส่บาตรนะคะพี่น้องหรือเอาเมนูเส้นมะม่วงมะม่าสินะคะเพื่อให้เอาอายุยาวเฮายืนยาวนะคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะสำหรับอยู่นี่นะคะบ้านเจ้านายนี่ถ้าวันเกิดยามใดค่ะบ่ได้คือเมนูนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็เส้นนี่สิบ่ให้ตัดเด้อค่ะเวลาผัดวุ้นเส้นนี่เส้นยาวคาศอกก็ต้องเป็นคาศอกเลยค่ะบ่ให้ตัดเส้นค่ะพี่น้องนะคะหลวงพ่อหลวงพี่อยู่วัดกินก็ต้องพิจารณาเอาค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นถือว่าวันเกิดสิบ่ให้ตัดเส้นตัดหยังค่ะให้มันยืนยาวคือเส้นเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะมื้อนี้มาสาธิตวิธีทำให้เบิ่งก็เคยเฮ็ดไปหลายคลิปมากๆแล้วค่ะพี่น้องคิดหยังบ่ออกก็บอกเมนูผัดวุ้นเส้นค่ะแต่ว่าให้ให้แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องให้ใส่แค่กะหล่ำปีแล้วก็แครอทน้ำปลาชูรสน้ำตาลนิดนึงแค่นั้นแหละค่ะเป็นเมนูผัดวุ้นเส้นโบราณก็ใส่ไข่ใส่หมูสับได้อยู่ค่ะพี่น้องบ่ต้องใส่ เห็ดหูหนูมะเขือเทศอีหยังจังซี่ค่ะพี่น้องอันนี้กึ่งสมัยใหม่เนาะค่ะสำหรับคนชอบแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบนึงค่ะพี่น้องมะเขือเทศจะมีความเปรี้ยวเห็ดหูหนูจะกรุบๆค่ะแล้วก็หอมใหญ่ก็กรอบหวานอร่อยนะคะพี่น้องสำหรับคนมักแบบนี้ก็เฮ็ดได้นะคะแต่หากเป็นเหย้าแท้ๆนะจะบอกว่าสูตรโบราณคือแซ่บกว่าค่ะ สูตรใส่กะหล่ำปีใส่แครอทใส่ไข่ใส่หมูนิดๆแค่นั้นนะคะพี่น้องแซ่บนะคะนี่ค่ะเป็นการผัดวุ้นเส้นง่ายๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะ พี่น้องขอบคุณกำลังใจเด้อช่วงนี้ยากหลายค่ะ อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าแน่ อาจจะบ่ได้ไปเยี่ยมไปเยียนบ้านใดแน่ค่ะ พี่น้องเพราะว่ายากในผู้เฒ่าค่ะป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำทาแป้งให้ค่ะ พี่น้องคนเบิ่งผู้เฒ่านะคะ เวลามาเฮ็ดกับข้าวก็ชั่วโมงเร่งด่วนผัดๆเฮ็ดๆคลุกๆขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ค่ะ อาจจะขอโทษอภัยขอโทษขออภัยหลายที่บ่สามารถไปได้ครบเบิดซุบ้านที่มาเว้าโมคุยนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะทีนี้มาค่ะ ถือจานข้าวมากินข้าวด้วยกันค่ะ ผัดวุ้นเส้นค่ะ ใส่หมูสับใส่ไข่นะคะ ง่ายๆจ้า